بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องศรัทธาชนที่รักทุกคนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้รับเราะห์มัตและเนืมัตจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราได้แสดงถึงศักยภาพความเป็นบ่าวอัศศอลิห์ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับจากอายัดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองอายัดสั้นๆซูเราะตุชชัมส์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัชชัมซิวะฎุฮาฮาวัลกอมริอิซาตะลาฮาอยากจะให้พวกเรามาใคร่ครวญนะฮะเหตุใดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้สาบานกับดวงอาทิตย์และแสงของมันโดยเฉพาะในยามดุฮาวัชชัมซีวะดุฮาฮา demi matahari dan masa duha hak matahari itu และทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงให้เราได้พบกับดวงอาทิตย์ทุกๆวันซึ่งถ้าเราดูในบรรดามัคลูกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่บนฟากฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ดวงอาทิตย์อย่างเดียวมันจะมีทั้งดวงจันทร์และนับประสาอะไรกับดวงดาวมากมายเหลือเกินซึ่งเราเองก็ไม่เคยรู้ว่าดวงดาวทั้งหมดน่ะมีกี่ดวงนะฮะที่อยู่บนฟากฟ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับดวงจันทร์เราอาจจะพบกับดวงจันทร์เนี่ยพบเต็มๆก็วันที่สิบห้าขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยเจอกับดวงจันทร์เต็มๆเลยส่วนดวงดาวก็ได้ดูใกล้ไกลๆนะฮะมีหน้าตาอย่างไรเราก็ไม่รู้นะรู้ว่าเป็นดวงดาวแต่ดวงอาทิตย์เนี่ยมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้พบกับดวงอาทิตย์ทุกๆวันเลย สอดคล้องกับอายัดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานวัชชัมซีวะดุฮาฮาทำไมครับ ดวงอาทิตย์เป็นมัคลุกของอัลลอฮ์มัคลุกหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับช่วงวัยของเรา ที่สุด และช่วงวัยที่มีค่ามากที่สุดของเราก็คือเนี่ยช่วงดูฮาฮา เนี่ยเริ่มจากดูฮาฮาแล้วก็ อย่าให้ถึงก่อนอย่าให้ถึงอัสรีก็แล้วกัน นั่นแหละช่วงวัยของเราที่เราเรียกว่า ช่วงเบิกบาน อัชชะบาบไงครับ ก่อนหน้านั้นจะเป็นช่วงตุฟูละห์ของเรา ดวงอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ย ด้วยแสงอ่อนๆแต่มันน่าเอ็นดูมันน่าสัมผัส เป็น เป็นเป็นเป็นแสงสว่างแห่งความหวังก็ตุฟูละห์ไงช่วงที่เรายัง นะยังปฐมวัย นะฮะยังเล็กๆแต่พอมาปุ๊บถึงเวลาดูฮาฮาเนี่ยเริ่มจะเจิดจรัส จนถึง เที่ยงเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่นะฮะเที่ยงเนี่ยโอ้โหสามารถที่จะให้แสงสว่างทั่วโลกได้ ชะบาบสำคัญชะไหน แสงสว่างของดวงอาทิตย์จากช่วงดูฮาจนถึง อัสรีสำคัญชะไหนช่วงชะบาบของเรา ก็สำคัญ ฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ทราบไหมครับว่าช่วงชะบาบของเราเนี่ย ไม่เพียงแต่เราจะต้องรู้ถึง รุกุลอีมานทั้งหกประการและรุกุลอิสลามทั้งห้าประการอย่างเดียว แต่เราจะต้องรู้ถึงรุกุลชะบาบด้วยครับ ชะบาบมีรุกุลของเขานะมาชาอัลลอฮ์ รุกุลอิสลามมีห้ารุกุล ฉันใด ชะบาบก็จะมีห้ารุกุลชั้นนั้นมาชาอัลลอฮ์ บรรดานักอุลามะ อิสลามทั่วโลกรวมตัวกัน ระดม องค์ความรู้ระดมความคิดและก็ได้บทสรุป ห้ารุกลของชาบับมาชาอัลลอฮ์ บรรดาอุลามะอิสลามทั้งหมดนี่พันสองร้อยกว่าชีวิตเลยนะครับ มาระดมความคิดกันระดมองค์ความรู้สรุปออกมาว่ารุกลชาบับเนี่ยมีห้ารุกลฉะนั้นขออาศัยไมโครโฟนอันนี้ฝากให้กับชาบับของเราทุกคนและผู้ที่ดูแลชาบับนะครับ ให้เราไปศึกษา ความเกี่ยวข้องของเรากับห้ารุกลทั้งห้ารุกลทั้งห้าเสาหลักของเราให้ดี รุกุลแรก ชะบับกับศาสนา รุกุลที่สองชะบับ กับอัลวะตอนกับมาตุภูมิกับประเทศชาติบ้านเกิด สามชะบับ กับวัฒนธรรม สี่ชะบับกับประวัติศาสตร์กับตาริขมีความเกี่ยวข้องอย่างไรและห้าสุดท้ายนะครับชะบับกับภาษา ขอฝากความหวังอันนี้ให้กับชะบับทุกคนไปศึกษาดูนะครับอักุลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์